อุ๋ย
อืม
แอร์
อ่า
เล็ก
ครับ
จำคดีนี้ได้ไหมไอ้เล็กมันส่งเมียกูเหรอเนี่ยอ่
อ๋อ
เออ
เออ
า
เออเออ
เนี่ย แล้ว
เดี๋ยวได้ยิงสวนปึ้ง
ยิงสวนมาก่อนเลย
เออ
ยังไม่ทันได้ชักยิงเลย
ครับ
ตายครับตายแล้วล่าสุดแอร์
เออ
ไปทำเรื่องขอประกัน
ค่ะ
อา เพราะนี่เป็นคนยิง
เล็ก อ่าแต่ว่าตอนไปโรงพักเนี่ยคุณผู้ชมฮะนักข่าวก็เจอแอร์เลย
ใช่ อืม
ก็อยากจะถามเรื่องที่มาที่ไปเนี่ยครับ
ตอบไหม
ไม่คุยค่ะ ไม่ต้องมาสัมภาษณ์แล้วด้วย
ไม่เมื่อวานนี้แบบมีเคลียร์กันกับแม่ยังไงบ้างอะครับเรื่องเรื่องลูกเรื่องหลานอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แอร์เคยมีการแบบดูแลต่อไหมครับหรือยังไงมีอะไรอยากชี้แจงอะไรไหมครับพี่แอร์
อย่าวุ่นวายไม่ต้องเดินไปไกล
อ๋อนี่ผมเดินไม่ได้เหรอครับตรงนี้
อย่าวุ่นวายค่ะไม่ต้องไม่ต้อง
คุณแอร์คุณแอร์ขอนิดเดียวครับคุณแอร์ผมเบิร์ตเบิร์ตจากไทยรัฐครับ
ไม่คุยค่ะ ไม่คุยค่ะอย่าวุ่นวายไม่ต้องเดินไปไกลๆค่ะ
คือคืออันนี้มามา มา
โอ้โฮ
โอ้โหสงสารนักข่าวก็เหมือนกันแต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขานะแต่
เออใช่
ค่ะ
นี่เราก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นอารมณ์ปฏิกิริยาในข่าวนี้
ครับ
เมื่อวานนี้ครับทีมข่าวจะไปตามสัมภาษณ์คุณแอร์เขานางสาวจุธาพรอายุสี่สิบนะคุณแอร์เนี่ยก็อยากจะรู้ที่มาที่ไปไงที่ยิงกันนะนะที่ผัวเก่าจะชักปืนแล้วผัวใหม่ยิงสวนก่อนแล้วผัวเก่าตายนะนะครับก็รวมถึงเหตุการณ์ที่วัดด้วยคุณผู้ชมโอ้โหมันมีหลายเรื่องนะที่จัดงานศพนายสมเกียรติยนต์เกษมหรืออุ๋ยอายุสี่สิบเอ็ดปีครับนะคือแอร์เนี่ยก็ไปปะทะคารมกับญาติๆเขาด้วยหลังจากไล่นักข่าวที่โรงพักแล้วอ่ะดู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 เลยนี่แหละครับได้ยินแต่เสียงนี้ไม่มีคำชี้แจงอะไรเพราะ
โอ้โฮเดือดเลยพี่เบิร์ต
อืม
ว่าแอร์เขาก็ก็ไม่ไม่ให้สัมภาษณ์นะนะนะไปฝั่งครอบครัวของอุ๋ยมั่งเมื่อวานนี้ก็มาที่โรงพักนะนางจำเนียนทองท้วมอายุหกสิบสี่ครับแม่ของอุ๋ยเล่าบอกว่าเออเนี่ยแหละหลังจากเออเล็กนะธิติวัฒน์เนี่ยหรือเล็กอายุยี่สิบเก้าปีที่เป็นผัวใหม่ได้ประกันตัวในวงเงิน ห้าแสน บาทแม่บอกเล็กก็ออกมาก้มกราบเท้าขอโทษแม่แล้ว
ค่ะ
แล้วมาอธิบายมาอธิบายว่าเป็นเหตุสุดวิสัยเพราะว่าลูกชายแม่ชักปืนขึ้นไกลแล้วน่ะผมก็เลยจำเป็นต้องยิงป้องกันตัวแต่ผมรับผิดทุกอย่างนะแม่นะ
อืม ค่ะ
แม่ได้ฟังเรื่องราวแม่ก็บอกโอเคแม่ไม่ติดใจให้อภัยนะครับแล้วไม่คัดค้านการประกันตัวด้วยนี่หัวใจแม่เขาแต่
เอางี้ก็ไปกราบที่ที่งานศพได้ดิ
แต่อย่างนี้แหละที่ขอไม่
อ้าว
อ้อ
ต้องมา
อ้าว เหรอ?
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาขอขมาศพส่วนเรื่องการเยียวยาครอบครัวของในเล็กเนี่ยก็เสนอมาแล้วแหละแต่แม่บอกโอ้ยเดี๋ยวค่อยคุยแม่ขอจัดงานศพลูกก่อน
อ๋อ
ไอ้ส่วนประเด็นที่มีปากเสียงกับแอร์ในงานศพแล้วแม่บอกโอ้ก็ก็ก็เคลียร์เหมือนกัน
ครับ
ปรับความเข้าใจกันแล้วอดีตลูกสะใภ้นะ ก็มาคุยปรับความเข้าใจไม่ได้ติดติดใจอะไรเหมือนกัน คืนนั้นก็แยกย้ายกันแอร์มันก็โทรมาขอโทษฉันก็คือแม่เนี่ยฮะแม่ที่ร้องไห้อยู่แอร์มันก็โทรมาขอโทษฉันแล้วคือตอนนั้นต่างฝ่ายก็ขึ้นน่ะแม่ก็บอกต่างคนต่างอารมณ์ร้อนน่ะนะครับแล้วก็ แอร์ถ้าแอร์จะมาคือผิดผิดกับตัวคนยิงคนยิงแม่บอกไม่ต้องมาขอขมาแต่สำหรับแอร์เนี่ยแม่บอกมางานศพก็มามาได้
อ้อ
ขณะที่นายเล็กครับนายเล็กก็มาเปิดใจหลังดักได้ประกันตัว ก็สอดคล้องกันบอกได้คุยกับแม่ของอุ๋ยแล้วก็สบายใจขึ้นแต่ผมไม่ยอมรับผิดนะครับก็ยังย้ำยืนยันกับนักข่าวมันสุดวิสัยจริงๆตอนนั้นทะเลาะกันน่ะคืออุ๋ยเนี่ยนะเอาหน้าผากโขกเข้าจมูกแอร์
ครับ
นะครับแล้วปืนขึ้นลำแล้วจ่อมาที่เขานะครับเขาก็เลยนี่ครับได้ยินเสียงใช่ไหม เอาปืนที่พกไปเนี่ยยิงสวนไปไง หลังจากนี้เออคุณผู้ชมครับนักข่าวก็ถามถามเป็นประเด็น แล้ว แล้วพี่จะกลับไปคบกับแอร์ต่อไหมเนี่ยเรื่องมันมันมันบานปลายมาขนาดนี้แล้วเรื่องนี้เล็กยังไม่ตอบ
ครับ
ค่ะ
ต้องใช้คำว่ายังไม่ตอบแล้วกันนะครับในงานศพแล้วคุณผู้ชมเมื่อคืนหลังจากคืนก่อนมีเรื่อง ในงานศพเมื่อคืนนะครับนางสาวแอร์เนี่ยก็พาลูกๆสามคนนะครับที่เกิดจากกับผู้ตายนะไปร่วมงานก็มีมีอะไรอีกไหมมีเสียงดังตวาดตวาดกันอีกไหมไม่มีครับนะแอร์ก็เดินไปคุยกับแม่ของอุ๋ยเขากับญาติๆเขาก็เป็นปกติดีเสร็จก็เดินทางกลับ ตำรวจเปิดเผยบอกว่าจากการสอบปากคำนางสาวแอร์ยืนยันว่าโอ้ยไม่ใช่เรื่องนอกใจ อ่าตอนนี้ตอนนี้นักข่าวเข้าไปแอร์เริ่มพูดแล้ว
ค่ะ
เริ่มพูดแล้วไม่ไล่แล้ว
อืม
ไม่ใช่เรื่องนอกใจน้อง
อ้าวเหรอ เรื่องอะไรอะ
คือ ฉันกับอุ๋ยอะเลิกกันแล้วไง
อืม
อืม
เลิกกันแล้วแต่อุ๋ยเนี่ยเขาไม่ยอมจบแต่คุณผู้ชมมันเป็นประเด็นตรงนี้ผมว่าคือบ้านเนี้ย บ้านเนี้ยชื่อใคร บ้านเนี้ยชื่อเธอชื่อแอร์แต่อุ๋ยก็ช่วยผ่อนแล้วมันก็ยังอยู่ด้วยกันไง
อ๋อ
อ่ายังอยู่ด้วยกันเนี่ยมีแล้วมีแฟนใหม่มาส่งมันก็
อ๋อ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละอ่าถ้ายังอยู่ด้วยกันน่ะนะแต่ก่อนเกิดเรื่องอ่ะเธอรู้มานะอุ๋ยเนี่ยแหมมาติด จี พี เอส ที่รถฉันนะ อ่าสะกดรอยนะ
ครับ
แล้วก็หึงอ่ะหึงอะไรล่ะเลิกกันแล้วนี่ดีแอร์เขาว่ากระทั่งวันเกิดเหตุอุ๋ยเนี่ยเห็นนายเล็กมามากับเธอนะมาส่งเธอก็เลยมีปากเสียงกันแล้วก็เกิดเหตุขึ้นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ คือถ้าเป็นไปได้นะ
อืม
ผัวเมียเลิกกันน่ะ
ค่ะ
แล้วจะไปเริ่มกันใหม่ไม่ว่าฝ่ายไหนอ่ะแยกแยกให้ขาดดอมน้ำแข็ง
อ้อใช่
อืม
แยกให้ขาด
ค่ะ
แยกบ้านแล้วอย่าไปเจอกัน
ครับ
ทำธุรกรรมทำอะไรให้เสร็จสรรพแล้วก็แยกกันไป
อืม ค่ะ
นะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามันจะกลับมาคุยกันดีได้ไหม
อืม
แบบนี้ครับ